ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะคะบานใหญ่นะคะ สามารถเปิดออกไปด้านข้างได้นะคะ แล้วก็มีประตูด้านในก็จะเปิดปิดแบบนี้ค่ะบานสไลด์แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยออกแบบได้ดีมากเลยนะ เนาะใครชอบสไตล์บ้านไม้เนี่ยหนูอยากได้หลังนี้มากเลยอะ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่แถวลาดกระบังค่ะท่านผู้ชมค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ หลายๆท่านเนี่ยขับผ่านบ้านน็อคดาวน์เนาะ บางที่ก็ติดเบอร์ ติดราคาไว้ บางที่ก็มีแค่เบอร์ไม่มีราคา วันนี้น้องเอ๋มาทำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วค่ะ หลังนี้เป็นหลังโมเดิร์นนะคะ เป็นบ้านไม้สวยๆค่ะ ขนาดสามคูณหกค่ะ ด้านในประกอบด้วยหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำสุดคุ้มมากๆนะคะท่านผู้ชมค่ะหนูโทรสอบถามพี่เจ้าของเขาแล้วนะคะ ส่งฟรีสองร้อยกิโลนะคะ แถมราคาเนี่ยโดนใจมากๆเลยนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชม อยากชมด้านในพร้อมกันไหม ถ้าอยากชมแล้วเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นหลังคา พี ยู โฟมนะคะ หนาหนึ่งนิ้วทำแบบสไตล์แบบกล่องๆอะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวครอบเขาเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ ทรงโมเดิร์นจริงๆนะคะ แล้วลายเขาสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหลังคาเนี่ยเขาติดฝ้าด้วยลายไม้ ซึ่งเข้ากับโทนตัวบ้านโมเดิร์นมากๆนะคะ หลังนี้เป็นบ้านไม้นะ พร้อมยกนะคะท่านผู้ชมสามารถโทรสอบถามกับเจ้าของได้นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ เบอร์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก เก้า แปด นะคะ เจ็ด แปด สอง เก้า นะคะ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเนาะ พอดีทางเราเนี่ยนะคะบูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเป็นเพจรีวิวบ้าน เราขับผ่านมานะคะ หลังไหนที่เราขออนุญาตถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้ เราก็จะถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมนะคะ หลังไหนที่เขาไม่อนุญาตเราก็ไม่สามารถถ่ายกับท่านผู้ชมได้รับชมได้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่บ้านน็อคดาวน์ด้วยนะ ที่เจอเรามาถ่ายทำให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ ดังไกลทั่วทั่วประเทศแน่นอนแน่อ่าหลังนี้นะถือว่าสุดคุ้มเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมีระเบียงด้านหน้าสวยๆนะ แล้วก็มีที่นั่งด้วย ด้านนี้สุดคุ้มส่งฟรีสองร้อยกิโลอ่ะเราอยู่เนี่ยกรุงเทพ สมุทรปราการนนทบุรีก็ได้หมดในโซนนี้เพราะไม่ถึงสองร้อยอยู่แล้วนะคะสองร้อยกิโลอยู่แล้วนะส่วนประตูทางเข้าโมเดิร์นมากนะคะเป็นประตูบานสไลด์มีมือจับ นี่เข้ามาค่ะ โอ้โหราคานี้ท่านผู้ชมขาคือเก็บงานดีอ่ะเขามีมอบมีบัวหนูก็เรียกไม่ค่อยถูกนะเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องงานบ้านแบบน็อกดาวน์ไม้ขนาดนี้นะเพราะว่าพี่เจ้าของเขาไม่อยู่ด้วยนะคะโครงสร้างตัวนี้เป็นงานไม้ทั้งหมดนะคะขอให้ดูเลย มีฝ้ามีไฟ มีหน้าต่างหุยหน้าต่างแบบไม่เหมือนใครเลยอ่ะอยากเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหลือเกินนะคะเนี่ยทรงแปลกใหม่มากออกก็ปิดด้านบน ดูดิเปิดไปชิวๆเลยนะคะ เปิดไงเนาะ เปิดไม่ได้ท่านผู้ชม หนูก็ไม่รู้ว่าพี่เขาล็อกตรงไหนนะอ่ะโอเคเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะคะบานใหญ่นะคะสามารถเปิดออกไปด้านข้างได้นะคะแล้วก็มีประตูด้านในก็จะเปิดปิดแบบนี้ค่ะบานสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ลื่นปืดลื่นปืดนะคะ มีตู้คอน sumer ไฟมีไฟใช้งานนะคะสำหรับห้องนอนห้องนั่งเล่นเนี่ย หนึ่งจุดด้วยกันค่ะ ความสูงจากฝ้าเนี่ยประมาณสักสองเมตรเจ็ดสิบค่ะคือสูงมากๆนะคะหนูมาแถวโซนกรุงเทพนะบางทีเราจะเห็นแบบบ้านไม้อยู่แถวอยุธยาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าทางโซนแบบกำแพงเพชรอย่างเงี้ยที่เขาดังๆเรื่องบ้านไม้หนูไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้หนูขับมาโดยบังเอิญเนาะก็อยู่ใกล้ๆกับตรงข้ามกับติดถนนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนะตรงนี้แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะเนาะตอบโจทย์คนกรุงเทพคนกรุงเทพบอกหาบ้านยากมากเลยพอเจอบ้านถูกราคาส่งแพงๆวันนี้มาแล้วค่ะมาให้กับท่านผู้ชมได้เลือกการตัดสินใจนะคะในการดูบ้านนะคะดูบูมเอ๋รีวิวบ้านมีบ้านเยอะค่ะไม่ว่าจะไปหาช่างก็ดูบูมเอ๋ค่ะอยากจะได้บ้านแบบไหนบ้านน็อคดาวน์ก็ดูบูมเอ๋ค่ะจบแน่นอนนะคะเข้ามาค่ะมีห้องน้ำในตัวด้วยอุ้ยห้องน้ำเขาประตูน่ารักอะ ดูดิ เนี่ยออกแบบได้ดีมากเลยนะ เนาะใครชอบสไตล์บ้านไม้เนี่ยหนูอยากได้หลังนี้มากเลยอะ พี่พี เอฟ ซี นะใครที่เป็น เอฟ ซี น้องเอ๋อะอยากจะใจดีเงินเหลือๆก็ซื้อให้เอ๋ได้นะหลังนี้แสนแปดเองพี่นะคะมีใครใจดีก็โทรมาได้นะอ่ายกให้น้องเอ๋เลยหนึ่งหลังนะคะชอบน้องเอ๋มากๆเลยในการรีวิวบ้านอยากจะให้น้องเอ๋แบบมีบ้านในฝันที่น้องเอ๋อยากได้ยกให้หนูเลยได้นะอ่าหลังนี้นะคะนี่พร้อมกับห้องน้ำสวยๆแบบนี้เลยค่ะชักโครกสองชิ้นมีก๊อกล้างหน้าอุปกรณ์ครบเซตเลยนะคะมีพัดลมระบายอากาศด้วยไฟหนึ่งจุด เนี่ยงานเขาดีนะท่านผู้ชมค่ะพร้อมอุปกรณ์เลยปกติราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเนี่ย เขาจะมีแค่ห้องน้ำพวกชักโครกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อเองมีหน้าต่างหนึ่ง สองแล้วก็บานนี้เป็นบานแบบโปร่งๆโล่งๆนะคะ ให้เราเห็นวิวทิวทัศน์ได้ดีมากๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะหลังไหนที่เรามองว่าสวยแล้วขับผ่านไปเจอนะคะเราเห็นว่าสวยตอบโจทย์นะคะแล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็มาถ่ายกับท่านผู้ชมได้รับชมด้านนอกก็จะกรุด้วยผนังพวกแบบแผ่น เชอร่านะคะแผ่นพวกงาน เอส ซี จี อย่างเงี้ยค่ะลายไม้เซาะร่องอย่างเงี้ยให้กับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นแบบบานเกล็ดด้วยนะคะ สีเขาก็ทาเป็นสีน้ำตาลนะคะความสูงน่าจะประมาณสัก สี่สิบเซนได้ค่ะท่านผู้ชมนะในการแบบความสูงของตัวบ้าน นี่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะเดินชมด้านนอกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราชมด้านในกันไปละเห็นด้านหน้ากันไปละเห็นไหมคะน้องเอ๋ยืนอยู่เนี่ยติดถนนมากๆเลยนะคะ ใครเจอติดตามบูมเอ๋รีวิวบ้านไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนี่เดินทงเดินท่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะแต่พวกงานบ้านน็อกดาวน์เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะไม่ได้แถมแบบฐานรากให้เราเนาะอย่างเช่นฐานรากเนี่ยเราต้องถามเขาเวลาเราซื้อเนี่ยว่า ผมต้องก่อเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ต้องมีเตรียมถังแซกอะไรไว้ไหมเราต้องทำดำเนินการตรงนั้นเองเพราะเขาขายแต่ตัวบ้าน แค่ส่งฟรีสองร้อยกิโลก็คุ้มแล้ว วันนี้นะคะน้องเอ๋ก็พามาชมและเรียบร้อยแล้วหลังนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็ตัดสินใจอยู่ที่กับท่านผู้ชมเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมและติดตามพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ